อันนี้ก็เรือใบนะล่องผ่านเนี่ยค่ะ สะออนเสากะโดงเรือพันเอยหั่น ตุ๊กตาสะออนสะออนอันมันไม่แต่จังซื่อปานเนาะค่ะเนาะมันตรงปิ้วไปเลยเด้อค่ะ ถ้าเบิ่งในอีกลำนึงกำลังละผ่าน พันโบกมือนี่ค่ะเบิ่งเสากะโดงเรือนะคะว้ายติโท เรือน้อยก็ตามส่วนเนาะค่ะเรือใหญ่ก็ตามส่วนสะออนไม้ค่ะเอ้ยหั่น ไม้แต่ยังตรงปานมันเป็น special เนาะค่ะเนาะ หลายขนาดเด้อค่ะทางนี้ เรือออกทะเลเนาะค่ะเนาะเรือใบใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งน้อยมีหมดทุกรุ่น บรรยากาศดีค่ะ อ่ะแดดออก อันนี้ก็ล่องเรือตามแม่น้ำในเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะเด้อ เมื่อกี้นี้แห้งเรืออันใบอันติดๆกันเป็นสิบค่ะออกมาเอ้ยพันถ่ายบ่ทัน กำลังซ้อยแฟนนั้นผูกเรืออยู่ เออเพื่อนๆมีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ